มาแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับการประกวดการแข่งขันร้องเพลงอย่าง เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 2022 นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้จะเหลือแค่ 4 คนสุดท้ายและจะคัดออกให้เหลืออีก 3 คนสุดท้ายนั่นเองซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมคลิปกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับการประกวดร้องเพลงอย่าง เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวในรอบนี้ก็คือเหลือ 4 คนสุดท้ายนั่นเองและรอบนี้เขาจะคัดให้เหลือเพียง 3 คนสุดท้ายในวีคนี้นั่นเองกับโจทย์เพลงของรุ่นพี่เดอะสตาร์นั่นเองและกับโจทย์เพลงของคณะกรรมการทั้ง 3 คนอย่างดาเอนโดฟินพี่หนุ่มกะลาและโดมจารุวัฒน์
เปิดเวทีด้วยพิธีกรอย่างตั้มวราวุธและแฟรงค์ภัคชน
ร่วมด้วยคณะกรรมการ 3 คนอย่างดาเอนโดฟิน โดมจารุวัฒน์และพี่หนุ่มกะลานั่นเองซึ่งเรามาสรุปคะแนนกันทั้งหมดว่ามาจากตรงไหนกันบ้างก็คือจากผู้ชมคนไทยทั่วทั้งประเทศคิดเป็น 60% ของคะแนนคณะกรรมการคิดเป็น 30% ของคะแนนและอีก 10% มาจาก 100 เสียงจากขอบเวทีนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้โจทย์เพลงจะเป็น 2 โจทย์นั่นเองคือ 1 เรามาดูกันโจทย์แรกก่อนนะครับคือเป็นโจทย์ของเพลงของเดอะสตาร์รุ่นพี่นั่นเอง เริ่มต้นจากคนแรกกันเลยนะครับผมก็คือมี่หมายเลข 7 มาในเพลงเราถูกสร้างมาซึ่งกันและกันของนิวจิ๋วนั่นเองนะครับผม คนที่ 2 เจมส์หมายเลข 8 มาในเพลงครึ่งใจของกันนภัทร คนที่ 3 ชินจังหมายเลข 3 มาในเพลง I Need Somebody Love ของบี้สุกฤษฎิ์ และแน่นอนครับคนสุดท้ายก็คือหมายเลข 2 อย่างแซมมาในเพลงคุณและคุณเท่านั้นของแกงส้มนั่นเอง มาอีกหนึ่งโจทย์นะครับผมคือโจทย์ร้องเพลงของคณะกรรมการทั้ง 3 คนนั่นเองซึ่งเริ่มต้นการแข่งขันด้วยหมายเลข 8 อย่างเจมมาในเพลงจมของหนุ่มกะลา คนที่ 2 ชินจังหมายเลข 3 มาในเพลงเพื่อนสนิทของดาเอนโดฟินคนที่ 3 แซมหมายเลข 2 มาในเพลงขอโทษของโดมจารุวัฒน์และคนสุดท้ายมี่หมายเลข 7 มาในเพลงลมของหนุ่มกะลานั่นเอง และร่วมด้วยโชว์พิเศษจากศิลปินที่ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีซึ่งมีเพลงฮิตมากๆอย่างตอนนี้นั่นก็คือ New Country มากับเพลง Stand By หล่อและติ่งค่ะและก็มาถึง 100 เสียงจากขอบเวทีซึ่งคิดเป็น 10% นั่นเองซึ่งคะแนนคนที่ได้ลำดับที่ 1 ได้ไป 71 คะแนนนั่นก็คือเจมส์คนที่ 2 ได้ไป 11 คะแนนนั่นก็คือมี่และคนที่ 3 ได้ไป 10 คะแนนนั่นก็คือชินจังและคนสุดท้ายคนที่ 4 ได้ไป 8 คะแนนนั่นก็คือแซมนั่นเองนะครับคุณผู้ชม และก็มาถึงวินาทีที่ทุกคนต่างรุ้นและรอคอยกันมากที่สุดว่าใครจะได้ไปต่อเป็น3คนสุดท้ายในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับผมและคนที่ได้ไปต่อคนแรกก็คือเจมส์หมายเลข8คนที่2ก็คือแซมหมายเลข2และคนสุดท้ายคนที่3ที่ได้ไปต่อก็คือชินจังหมายเลข3และแน่นอนครับคุณผู้ชมคนที่ไม่ได้ไปต่อนั่นก็คือมี่หมายเลข7นั่นเองซึ่งทางเราก็ขอแสดงความเสียใจและเป็นกำลังใจให้กับมี่หมายเลข7ด้วยนะครับผมและแน่นอนครับคุณผู้ชมสัปดาห์หน้ามาในโจทย์2โจทย์เพลงด้วยกันนะครับผมก็คือโจทย์แรกเพลงฮิต100ล้านวิวนั่นเองและโจทย์ที่2ก็คือร้องคู่กับศิลปินนั่นเองเรามาลองชมลองติดตามกันดูในสัปดาห์หน้าว่าใครจะได้ไปต่อเหลือ2คนสุดท้ายนั่นเองกับเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว